อย่างนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำน่านสะเทือนเลยเว้ยตามตารางการแข่งขันของร่องน้ำแดงฝั่งโน้นครับว่าเราวัดยางขอนเกลือไอ้สิงห์ลายตัวเล็กคนนั้นสจอ่อนประยงสงวนทรัพย์เรือดีน้ำพันแสงพายบนพายขยี้บี้กับเรือพรพระแก้วพรพระแก้วสาวน้อยชุติมนต์หรือไอ้เด็กวัดวังนอนจากสีเด็กวัดอันตรายเอิร์ธธนากรเคยตั้งฉายาไว้ดูว่าวันนี้พรพระแก้วจะขยี้พันแสงอ่อนล้าอ่อนแรงได้หรือไม่ได้ผ่านมาแล้วประมาณสองร้อยยี่สิบเมตรมองตามสายตาพันแสงหนีแล้วจ้า
เริ่มเข้าโค้งในสไลด์โค้งก่อนเริ่มเข้าโค้งในสไลด์โค้งก่อนนี่คือพันแสงไม่ธรรมดาเรือดีจากวัดจากขอนเกลือบอกว่าปีนี้จะขอถ้วยเป็นกรรมสิทธิ์จะสามารถทำได้ไม่ได้ในเมื่อปีสองปีแล้วแต่ปีนี้พันแสงจะหลุดไม่หลุดจะหนีออกไม่ออกเรือพรพระแก้วสาวน้อยชุติมนต์เรือดีจากวัดพนอมจากศรีจากจังหวัดสิงห์บุรีก่อนไปพายไล่ตามติดไล่ตามติดไล่ตามติดดูซิว่าจะบินตามทันไม่ทันในเมื่อพันแสงหนีแล้วหนีแล้ว
เอาละครับเข้าสู่ทางตรงระยะสองร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายร่องน้ำสีแดงพันแสงพันแสงพันแสงจะหนีอยู่แต่ว่าร่องน้ำสีน้ำเงินพรพระแก้วพรพระแก้วพรพระแก้วในบทและเบียดขึ้นมาพรพระแก้วสาวน้อยสาวน้อยชุติมนต์สาวน้อยชุติมนต์ร่องน้ำสีน้ำเงินก็คือพรพระแก้วแต่ว่าพันแสงลึกเริ่มหนีแล้วเริ่มจะลึกหนีแล้วเอาละครับพันแสงหนีจะหนีพ้นไม่พ้น
ระยะสุดท้ายระยะสุดท้ายเข้าสู่ทางตรงร้อยเมตรสุดท้ายพรพระแก้วสาวน้อยชุติมนต์กดไปภายไล่เบียงกันมากดไปภายไล่เบียงกันมาดูสิว่าดูสิว่าแอนพระดอนเที่ยวนี้จะทำได้หรือไม่ได้กดไปภายไล่เบียงกันมาไล่ปี้กันมาปี้กันมาพรพระแสงไล่ปี้กันมาในนามพรพระแก้วพรพระแก้วไล่ปี้กันมาพันแสงยังหนีอยู่พันแสงยังหนีอยู่และแล้วระยะสุดท้ายครับพันแสงก็หิ้ว พรพระแก้วสาวน้อยชุติมนต์เข้า เส้นชัย